สวัสดีครับพวกผม DuckNoob นะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับเกม Backpack Brawl นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็นตัวละครฟักทองนะครับ หรือว่า Enoch ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่เปิดให้เล่นฟรีในอาทิตย์นี้ด้วยเนาะ Enoch เนี่ยจากที่ผมเล่นมาเนาะประมาณแบบ เจ็ดแปด ตาเนาะเอ่อผมรู้สึกว่า Enoch เนี่ยมันมี comp หนึ่งนะครับที่เก่ง เก่งแบบเก่งแบบโกมากนะครับ ผมไต่จากน้ำเงินมามาฟ้าเนี่ยก็คือไม่แพ้เลยนะ ก็คือเจ้า comp นี้นั่นเองนะครับเนี่ยไอ้ comp Reaper Judgment นะครับ ซึ่งผมสามารถ spam comp นี้ได้เกือบทุกรอบด้วยนะ เนี่ยบางตาผสมของไม่ไม่เต็มขั้นนะก็ก็ยังชนะนะครับอ่าก็ยังชนะ ก็เลยจะจะจะมาแชร์ไอตัว comp นี้กันนะครับ ถึงแม้ว่าเอ่อเผื่อใครเล่น Enoch แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชนะนะครับ ก็สามารถก๊อป comp นี้ไปใช้ได้เนาะแต่บอกก่อนว่า Enoch เนี่ยมันถูก buff มานะครับ และมันน่าจะถูก buff อีกนะครับ เพราะว่ามันช่วงใกล้ฮาโลวีนแล้วนะครับ ก็คืออ่า Enoch เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นตัวละครที่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนจนจะกว่าจะถึงช่วงฮาโลวีนนะครับ เพราะว่าเขาก็จะขาย skin Enoch เนาะช่วงนั้นเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยมันโดน buff มาแหละ แล้วมันเก่งนะครับ มันไม่ได้เล่นในสายนี้สายเดียวนะครับ มันเล่นได้หลายสายมากๆนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่หุ้นหุ้นขึ้นแน่นอน จนกว่าจะถึงช่วงฮาโลวีนเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยเเขาก็จะอยากขายตัว Enoch เนี่ยในช่วงฮาโลวีนเนาะทีนี้เเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะเราจะมาดู item ของ Enoch กันก่อนแล้วกันนะครับเเดี๋ยวนะ item ของ Enoch นะครับ Enoch เนี่ยเป็นตัวละครที่ debuff ส่วนใหญ่ของน้องนะครับ จะเป็นการตัดเลือดนะครับเนี่ยน้องจะมีความสามารถในการตัดเลือดนะครับ ขโมย max เลือดนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการแปะพิษนะครับอ่าขโมย buff นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้จะเป็น debuff หลักของน้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะมีเอ่อแล้วก็น้องสามารถยื้อได้จากการเด้งเลือดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างละลายแทงได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าน้องจะ burst ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเอ่อนอกจากนี้เนี่ยน้องยังอาวุธประจำตัวของน้องเนี่ยยังมีความสามารถในการปั๊มปั๊มปีกได้หลายชิ้นด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อหลักๆก็มีเท่านี้แหละนะครับนะส่วนมากอะ buff น้องจะเป็นแบบเด้งเลือดขโมยเลือดนะครับ แล้วก็จะมี trap ไอตัวผีนะครับ ซึ่ง item ที่เราจะพยายามใช้กันในในตานี้นะครับ จะเป็น item เคียวนะครับเคียวเนี่ยเป็น item ที่ดีมากๆนะครับ น้องเนี่ยเวลาโจมตีน้องจะทำการ trap หนึ่ง soul นะครับ แล้วก็จะขโมยเลือด แปด หน่วยนะครับ แล้วก็จะแปะเอ่อ ห้ามเขาเรียกอะไรตัด heal นะครับ แล้วก็แปะสอง slow ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยรีเลือดได้ช้าลงนะครับ แล้วก็จะขโมยเลือดด้วย แล้วก็จะแปะ slow ด้วยทำให้ศัตรูออกออกอาวุธช้าลงนะครับ แล้วก็ถ้า critical hit นะครับ มันจะ trap เพิ่มอีกหนึ่ง soul นะครับ ถามว่า trap แล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ trap แล้วเนี่ยน้องจะได้รับพลังโจมตีบวกสาม แล้วก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ faster attack ก็คือน้องจะตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะตีไวขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะ trap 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 ไปเรื่อยๆ น้องก็จะตีโคตรแรงแล้วก็ตีโคตรไวนะครับ เป็นไอเทมที่แรงมากๆนะครับ เราจะ combo น้องนะครับกับเจ้านี่นะครับ Graveyard Soil นะครับ Graveyard Soil เนี่ยจะทำให้น้องซอยไวขึ้นนะครับ <laughs> คือ Graveyard Soil นะครับ หรือว่าดินเจ็ดป่าช้านะครับ จะทำให้ เคียวของเรานะครับ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเวลาที่ trap ขังผีมาได้เนี่ย มันจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขังผีอีกอันหนึ่งนะครับอ่า ซึ่ง ไอตัวเนี้ย มันมีโอกาสขังผีสองรอบนะครับ รอบแรกก็คือตอนที่มัน trap soul trap trap soul รอบแรกนะครับ แล้วก็ตอนที่มันคีมันก็จะมีโอกาส trap อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสทำให้ไอไอเนี่ยมันเด้งสองครั้งนะครับ ซึ่งถ้ามันเด้งนะมันเราก็ยังไม่พอนะ เราจะใส่อันนี้หลายๆอัน เราจะใส่อันนี้หลายอัน นึกภาพเราใส่อันนี้สักแบบ เจ็ดแปด อัน รอบรอบเคียวนะครับ พอตัวนึงแล้วทุกครั้งที่ trap soul อ่ะมันจะมีโอกาสที่จะเด้ง trap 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 ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะโอเคหนึ่ง cycle น่ะมันจะ trap ได้มากสุดหนึ่งครั้งเนาะเอ้ย trap ได้มากสุดสองครั้งเนาะต่อต่อหนึ่งขวด แต่ว่ามันจะเด้งไปเรื่อยๆอ่ะจนแบบแทบทุกขวดอ่ะมันจะ trap สองครั้งทุกอันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่เราใส่ขวดรอบตัวนะครับ มันจะทำให้ไอ้ Reaper เนี่ยปั๊ม soul ได้ไวมากๆนะครับ แล้วก็จะตีแรงมากๆนะครับ ตีเป็นพันนะครับไอ้ Reaper เนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามเลือดเยอะพอนะ เออ ก็คือเป็นไอเทมที่ตีแรงมากๆ แล้วก็จะตีเร็วมากๆด้วยนะครับ ใส่ไอเทมชิ้นเดียว ใส่อาวุธชิ้นเดียวอยู่เลยนะครับ แล้วเราจะทำไอ้ Graveyard Soil เนี่ยวางรอบๆมันนะครับ ทีนี้คำถามคือเราจะหาไอ้ดินเจ็ดป่าช้านะครับ หรือว่า Graveyard Soil เนี่ยจากไหนนะครับ เอ่อเราจะใช้นะครับ เราจะซื้อมาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะซื้อตากับซื้อเอ่อขิงนะครับ Ginseng Root นะครับ ระหว่างทางนะครับ ก็ได้นะครับ ซึ่งเอ่อ ข้อเสียของการซื้อตากับซื้อไอ้ Ginseng Root ระหว่างทางเนี่ยก็คือมันจะทำให้เราอ่อนลงนิดนึงนะครับ ต้นเกมอาจจะลำบากนิดนึง แต่ว่ามันคุ้มค่านะครับ เพราะว่า ไอ้ Graveyard เนี่ยมันมันจะช่วยให้อาวุธของเราเก่งขึ้นแบบเก่งขึ้นมากๆนะครับ อ่าแล้วก็ สำหรับอาวุธประจำตัวนะครับ ที่เล่นได้กับสายนี้นะ เล่นได้เยอะมากนะครับ อันที่ตรงสายสุดๆเลยเนี่ยจะเป็นอาวุธที่ช่วยเรานะครับในการหาของมาผสมไอ้ Reaper Judgment นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นของที่มันหาค่อนข้างยากเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะ จะเป็นเจ้า จะเป็นเจ้าตัวนี้ อ่า เจ้า Spider Web นะครับ หรือว่าใยแมงมุมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะหยิบตัวนี้มาก็ได้ Web Slinger นะครับ เพื่อเพราะ Web Slinger เนี่ยมันจะช่วยให้เราหา Spider Web ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะขึ้นเป็นอาวุธได้ง่ายนะครับ หรือเราจะเลือกเป็นอันนี้ก็ได้ Unblinking Overwatch นะครับ หรือว่าดวงตาที่แบบจ้องเขม็งไม่กระพริบเลยนะครับ แล้วก็เฝ้ายามตลอดเวลานะครับ จนตาแดงนะครับ ไอ้ดวงตาไม่กระพริบเนี่ยมัน มันจะเสก Eyeball ได้ทุกรอบนะครับ ซึ่ง Eyeball เนี่ยก็จะทำให้เรา สามารถทำ graveyard soil ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยเราก็จะหาแค่ Ginseng Root เนาะเพื่อมาทำไอ้ตัวตัว graveyard นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดวงเราซวยเนาะเราเราทำตัวนี้ไม่ได้สักทีนะครับ เราสามารถเล่นอย่างอื่นแบกไปช่วงต้นเกมได้ แล้วช่วงกลางเกมอ่ะเราสามารถสวิตช์ไปสายไหนก็ได้ อันนี้คือความเท่ของของสายนี้นะเออของอาชีพนี้นะครับ ก็คืออาชีพนี้เนี่ยเราสามารถเล่นสายไหนก็ได้ เพราะอาวุธประจำตัวของมันน่ะเอื้อให้เล่นสายนั้นๆเสมอ เช่น ถ้าคุณหยิบถ้าคุณอยากเล่นสายค้างคาว คุณหยิบอันนี้มาได้เลย Bat Visor เนาะแล้วมันจะเพิ่มโอกาสได้ค้างคาวใน shop เนาะถ้าคุณอยากเล่นสายแมงมุมนะครับ คุณก็หยิบ Web Slinger นะครับ แล้วมันจะเพิ่มโอกาสเจอใยแมงมุมใน shop นะครับ ถ้าคุณอยากเล่นสายแมวนะครับ คุณก็หยิบหน้ากากแมวนะครับ แต่หน้ากากแมวเนี่ยคุณต้องมีคุณต้องมีแมวนิดนึงเนาะมันจะเปลี่ยนแมว เออมันจะเปลี่ยนหนูให้กลายเป็นแมวนะครับ ประมาณนี้ หรือถ้าคุณอยากเล่นสายฟักทองนะ คุณก็ไปฟักทองได้นะครับ หรือถ้าคุณอยากเล่นสายน้ำยา คุณก็มาสายน้ำยาได้แล้วก็หยิบหน้ากากน้ำยาได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำน้ำยามาก่อน ไม่จำเป็นต้องทำเข็มขัดมาก่อน คุณแค่ทำบอร์ดต้นเกมให้แข็งๆ แล้วคุณมาเปลี่ยนสายเอาตอนเก็บอาวุธก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คลาสนี้โดดเด่นนะ ก็คือมันสามารถเล่นได้หลากหลายนะครับ ขอแค่ต้นเกมเราแข็งพอเนี่ย เราสามารถเล่นสายอะไรก็ได้ สามารถเปลี่ยนสายได้กลางคันนะครับ ในตอนที่หยิบอาวุธประจำตัวนะครับอ้ออยากเล่นสายอาวุธก็ได้เนาะ อันนี้ก็เก่งนะครับ แต่แต่ต้องเล่นกับสายอาวุธนะ เพราะว่าอ่าไอ้ buff ดูดเลือดเนี่ย มันดูดเฉพาะเวลาที่เราโจมตีด้วยอาวุธเท่านั้นนะครับ สัตว์ไม่นับนะครับอ่าหรือว่าอยากเล่นสายโล่ก็ได้นะ อันนี้ก็คือมันมันเล่นได้ทุกสายจริงๆนะสลับสลับอ่าสลับอาชีพนี้นะครับอ่าโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับ อ่า อาชีพนี้นะครับ ต้นเกมผมแนะนำให้โลหะสองอย่างนะครับสำหรับสายนี้นะ ก็คือเราต้องการทำให้บอร์ดแข็งๆใช่ไหมครับ เราโอเคผมผมจะโลหะตัวนี้แหละนะครับ หรือไม่ก็ถ้าได้เป็นดอกไม้อะดอกไม้พิษนะครับ ก็จะดีมากนะครับอ่าแต่ว่าต้นเกมเนาะที่เราจะซื้อหนึ่งก็คือซื้อขวดตัวนี้นะครับ ซื้อลูกตา ซื้อไอตัว ginger ginger root นะครับ แล้วก็ซื้อตัวอ่าซื้อตัวดอกไม้พิษนะครับ เพื่อมาแบกต้นเกมนะครับ ผมยังไม่ผสมนะครับ เพราะว่าอาวุธผมอะตอนนี้ยังมีแค่สองชิ้นนะครับ ถ้าผมผสมแล้วเนี่ยมันกลายเป็นชิ้นเดียวมันจะ มันจะไม่เต็ม mana เอ้ยมันจะใช้ energy ไม่เต็มอะแล้วก็มันมันจะอ่อนลงนะครับอ่าโอเค ตอนนี้ผมมีอาวุธสามชิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นผมผสมได้นะ ผสมไปเลยนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้ กระเป๋าของตัวนี้นะครับ มันมีความสามารถที่ค่อนข้างขี้โกงเนาะก็คือ เวลาที่ไอเทม activate ข้างในนะครับ จะมีเอ่อเวลาที่ดาบอาวุธหรือสัตว์เลี้ยงนะครับ activate ข้างในจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เด้งเลือดนะครับ ซึ่งเด้งเลือดเนี่ยเป็นสถานะที่ดีมากๆนะครับสำหรับต้นเกมเนี่ยมันเก่งพอๆกันกับเอ่อผมนึกชื่อไม่ออก พอๆกันกับเจ้า ผมนึกชื่อไม่ออก <laughs> ขออภัยครับอ่านึกยังไงก็ไม่ออกมันติดอยู่ที่ปาก พอๆกับพิษ เออ พอๆกับพิษของอ่าอีกคนเลี้ยงผึ้งเลยนะ เออ กระเป๋าของตัวนี้เป็นกระเป๋าระดับท็อปนะครับ ผมให้เป็นกระเป๋าที่ดีที่สุดนะครับ เท่ากับไอตัวคนเลี้ยงผึ้งเลยนะครับ ด้วยกระเป๋าของน้องเนี่ยมันจะทำให้น้องเนี่ยเก่งต้นเกมมากๆอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ
All pay the harvest toll.
อ่า ประมาณนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแบบโฟกัสมากเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยต้องมีอาวุธสามชิ้นไม่นะ คลาสเนี่ยอาวุธสองชิ้นก็เก่งได้นะ แล้วก็มันต้นเกมอ่ะมันเป็นเวลาของน้องเลยนะครับ ทีนี้จังหวะนี้เนี่ย จังหวะนี้ตัดสินใจยากนิดนึงเนาะเอ่อผมจะวางแบบนี้นะครับ และผมจะยังไม่ผสมนะครับ ผมผสมอาวุธได้นะ แต่ผมจะยังไม่ผสมนะครับ ผมจะรออีกตาหนึ่งนะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยทำไอ้ขวดเนี่ยขึ้นมาอีกขวดหนึ่งแล้วผมค่อยผสมนะครับ เพราะว่าไอ้ขวดเนี่ยมันดีนะ มันจะทำให้เวลา tap soul อ่ะมันมีโอกาสที่จะ tap soul ได้เพิ่มนะ ซึ่งมันจะทำให้อาวุธของเราอ่ะตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยเพราะเคียวมัน tap soul ได้แล้วมันจะตีแรงขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะตีไวขึ้นนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยอาวุธไม่เต็ม mana เนาะก็ยังชนะได้นะครับ อืมแล้วช่วงต้นเนี่ยอาวุธเราไม่เต็ม mana อยู่แล้ว เพราะว่าเอ่อเราต้องผสมของนะเออ คือสายนี้มันมีข้อเสียนิดนึงก็คือมันต้องผสมของนี่แหละนะครับ อ่า เนี่ยมันต้องเสียเวลามาผสมขวดเยอะๆนะครับ ซึ่งช่วงที่ผสมขวดเนี่ย เอ่อ มันจะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างอ่อนนะครับ อ่า เพราะว่าไอ้ตัวลูกตาเองหรือว่าตัวลากเนี่ยมันอ่อนนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราอาจจะแพ้เนาะ อู้ ชนะแบบฉิวเฉียดนะครับ เพราะเราเจอโรนันเนาะ ซึ่งก็เป็นโรนันเนี่ยก็เป็นสายที่ต้นเกมเก่งเหมือนกันเนาะ เพราะเขามีสะท้อนนะครับ อ่า โอเค จังหวะนี้นะครับ เราหยิบ เอ่อ อันนี้ อันนี้ได้ป่าวะ เดี๋ยวนะ เรา เราหยิบ เราหยิบอันนี้ได้นะครับ เพราะว่ามัน เราเล่นเป็นอาวุธที่เป็นอาวุธกายภาพเนาะ อันนี้จะช่วย จะช่วยให้เรา อ่า รีเลือดนะครับ อ่า จะช่วยให้เราเด้งเลือด ขโมยเลือดฝ่ายตรงข้ามได้ อันนี้ดีนะครับ หรือเราจะเลือกเป็นโกเลมหลอดก็ได้นะครับ อ่า หลาย หลายคนอาจจะสงสัยเลือก เลือกโกเลมหลอดได้เพราะอะไร เพราะว่าบอร์ดเราแข็งแล้วนะครับ โกเลมหลอดเนี่ยจะช่วยสร้างหินขึ้นมานะครับ จะทำให้เรา reroll หาไอตัว Graveyard Soil ได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกโกเลมหลอดนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าบอร์ดผมแข็งพอแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าบอร์ดตัวเองยังแข็งไม่พอนะครับ ผมแนะนำว่า เอ่อ ไม่ควรรีบ ไม่ควรเอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้ถ้าไม่เล่นเป็น draft อ่ะ มันโกเลมหลอดอ่ะ ถ้า ถ้าไม่เล่นเป็น draft อ่ะ มันจะอ่อนมากนะครับ ตอนที่เราหยิบมาใหม่ๆนะครับ อ่า แต่ข้อดีของมันคือมันเสกของได้นะ มันจะเพิ่มความรวยให้เราได้นะครับ ตอนนี้ผมอาจจะแพ้เนาะ เพราะว่าผมหยิบโกเลมหลอดมานะ อ่า อู้ อู้ อุ้ย นิดเดียวนะ นิดเดียว เนี่ย แต่ขนาดผม <coughs> หยิบโกเลมหลอดมานะ มันยังแพ้แค่นิดเดียวอ่ะทุกคน ก็คือคาร์ดเนี้ย ต้นเกมมันเก่งมากนะ จนแบบ ก็อย่างที่เห็นอ่ะ มัน มันแบบสู้ได้นะ อ่า มันสู้ได้ โอเค ผมอัพไอ้นี่ได้นะ ผมอัพเคียวได้นะครับ ผมก็จะอัพเคียวเลยนะครับ คือคลาสเนี้ย ช่วงกลางเกมอ่ะ เราต้องการเงินเยอะมากๆนะครับ เพื่อ reroll หาไอ้ Graveyard Soil นะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงยอมหยิบไอ้ตัว ตัวตุ่นมาเนาะ ถึงแม้ว่าผม ถึงแม้ว่าผมรู้ว่ามันจะทำให้ผมอ่อนลงนะครับ ช่วงหนึ่ง เพราะว่าผมต้องการทองนะครับ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อ เอ่อ เพื่อมา เพื่อมาหาของนะครับ เพื่อแบกในช่วงท้าย อืม อย่างนี้ดีกว่า อืม ประมาณนี้ เอ่อ เราสามารถซื้อดอกฟ้าได้นะครับ ถ้าเป็นช่วงต้น เพราะว่าดอกฟ้าเนี่ยแบกช่วงต้นได้ดีมากนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นช่วงกลางแล้วนะ ผมรู้สึกว่าดอกฟ้าเนี่ยมันไม่ค่อยสลักสำคัญเท่าไหร่นะครับ ผมจะซื้อไข่ด้วยนะ เพราะอย่างที่บอกเราต้องการทองเยอะมากๆนะครับ ในช่วงกลางเกมนะ อืม ตอนนี้ก็จะเข้ากลางเกมแล้วเนาะ ก็คือห้าถ้วยเนาะ ก็เข้าแล้วแหละนะ อืม เดี๋ยวเราจะชนะรัวๆแล้วนะครับ เพราะว่า
Next time,
บอร์ดเราค่อนข้างแข็ง เนาะ
I unleash the full tempest.
อ่า คลาสนี้เนี่ยเราควรจะมีของล้าง debuff นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีของล้าง debuff ที่ดีมากๆนะครับ ก็คือตัว เอ่อ Leather Armor เนาะ เออ เป็น เป็นของล้าง debuff ต้นเกมที่ดีที่สุดชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ในความคิดผมนะ ตอนเนี้ย พอมันปรับมาแล้วแบบมันเก่งมากนะครับ เอ่อ ผมว่าผมเปลี่ยนที่วางซอยดีกว่า ผมจะได้เสกฟักทองได้เนาะ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะทำฟักทองสักก้อนสองก้อนเนาะ อู้ ผมได้แมวด้วยนะครับ แมวก็ช่วยแบกต้นเกมได้ดีมากๆนะครับ เรา เราจะใส่ของ เราจะซื้อของแบกต้นเกมอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ตาหน้าเราจะโฟกัสที่การหา Graveyard Soil อย่างแบบเต็มตัวแล้วนะ ไม่ใช่ตาหน้าสิ ตาหน้าหน้านะครับ อ่า เข้าถ้วยแปดอ่ะ ผมจะหาไอ้ Graveyard Soil อย่างเดียวละ
All pay the harvest toll.
อืม แต่ตอนเนี้ย อู้ ผมเลือกตัวนี้เลยนะ เว็บ Web Slinger เพราะว่า Web Slinger เนี่ย จะช่วยให้เราหา Spider Web ได้ ซึ่งพอได้ Web Slinger เนี่ย ผม ผมไม่เอาละแมวนะครับ แมวมันเก่งจริงนะ แต่ว่า แต่ว่าไม่เอาละนะครับ มัน มันไม่ใช่เวลาแล้วนะ ตอนนี้ผมต้องการกระเป๋านะครับ แล้วก็ต้องการ อ่า ตัวนี้มากกว่าเนาะ เออ อุ้ย ผมพลาด ผมต้องลง ผมต้องลง Web Slinger ก่อนนะ เพราะว่าถ้า Web Slinger เนี่ยอยู่ในบอร์ดนะ น้องจะทำให้เรา เอ่อ เจอ เจอไอ้ใยแมงมุมง่ายขึ้นนะครับนะ ต้อง ต้องหาที่วางน้องนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่า แล้วเราก็จะทำการโลนะครับ หาใยแมงมุมเนาะ จริงๆ จริงๆ ไอ้ตัวนี้ก็ดีนะ กะโหลก ว้าว เจอระหว่างหาใยแมงมุมเจอ Graveyard Soil เราก็เก็บนะครับ แล้วเราก็ผสม Graveyard Soil นะครับ หรือว่า เอ่อ ดินเจ็ดประช้านะครับ ไปพลางๆด้วยนะ อันนี้ผมขายทิ้งแล้วนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า เอ่อ มันช่วยผมมาพอสมควรละ ผมต้องการที่ละตอนเนี้ย ส่วนหินไฟผมขายนะ ผมไม่ผสม เพราะว่าผมคิดว่าผมต้องการ ผมต้องการกระเป๋า ต้องการแบบผสมของแล้วนะตอนเนี้ย อืม ตอนนี้บอร์ดผมเก่งพอแล้วนะ อ่า ผมคิดว่าน่าจะชนะรัวๆนะครับ เพราะว่าผมล้าง debuff เก่งมากนะ แล้วก็ผมปั๊ม ไอผมปั๊มโซโซได้ไหวนะครับ เนี่ย นี่คือความแตกต่างนะครับ ของคนที่มีมี Graveyard Soil กับไม่มีนะ ดูนะ เขาเนี่ยมีอาวุธเยอะกว่าผม เห็นปะเขามีอาวุธเยอะกว่าผม เขาโอเคเขาไม่มีล้าง debuff แต่ผมก็ไม่ได้แปะ debuff อะไรเยอะเนาะ เออ แต่ว่าประเด็นคือพอเขาไม่มี Graveyard Soil อ่ะ ไอโซเขาจะขึ้นช้านะ เนี่ยโซผมขึ้นมายี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ผมชนะได้นะครับ เขาก็จะสู้ผมไม่ได้นะครับ คลาสนี้เนี่ย เอ่อ เวลาสู้กันนะ ใครมี Graveyard Soil เยอะกว่า คนนั้นชนะนะครับ ขออภัยนะครับ โอเค แล้วตอนนี้กระเป๋าผมก็ครบแล้วเนาะ ก็ดีมากนะ จะดีกว่านี้ถ้าผม reroll แล้วเจอ เจอไอ้เจ้าเว็บเนี่ย ผมเจอเว็บแล้วนะ โอเค สวยมากนะ ตอนนี้ Graveyard Soil ผม ก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีมากนะครับ เอ่อ ไอ้เคียวตัวเนี้ย เราจำเป็นต้องมีของปั๊ม mana นิดนึงด้วยนะ ซึ่งผมจะใช้เป็นกะโหลกนะครับ เพราะว่าสุดท้ายอะเราเราจะขายจนเหลือ item ชิ้นเดียว แต่มันจะตีไวมากนะครับ จน อ่า จน energy เราอะจะไม่พอนะ ก็เลยเราจะต้องมีของปั๊ม energy ด้วยสักหน่อยนะครับ อืม แต่ส่วนมากศัตรูมันจะตายก่อนนะ คือศัตรูมันจะตายก่อนที่ตอนที่ energy มันจะปั๊มจนแบบสุดความสามารถอะนะ โอเค อ่า ผมต้องผสมของแล้ว ผมจะขายเคียวทิ้งนะครับ แล้วก็ผสมไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะโลนะครับ หา Graveyard Soil ต่อไปนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะแพ้ในจังหวะนี้นะที่เราขายของ เพราะว่า ไอ้เคียวเนี่ยมันเก่งมากนะครับ เราชนะได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมดูตัวนี้นิดนึงนะว่ามันปั๊ม Energy ได้ไหม ต้องติดคีเนาะ เสี่ยงเกินไปนะ ให้มันอยู่ตัวนี้แหละ เพราะเราเราต้องการ Energy นิดหน่อยนะ เนี่ยเลือดเราจะตอนแรกเราจะเหมือนเลือดเราจะลดเยอะนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เห็นไหมเราก็กลับมาได้นะครับคลาสเราค่อนข้างถึกอยู่แล้วด้วยนะครับอ่าแต่พอขึ้นมาเป็นอันนี้แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะแรงกว่าเดิมแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ปกติผมแนะนำให้ซื้อกรรไกรใช่ไหมครับ แต่ผมแนะนำว่าไอ้คลาสเนี้ยไม่ต้องซื้อนะครับ กรรไกรมันจะทำให้อาวุธของเราเนี่ยช้าลงนะครับ เอ่อแต่ Spider Web เนี่ยอันนี้เก็บได้นะครับ เพราะว่า Spider Web เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอ่อสุ่มออกมาได้เป็น อ่าสัตว์ที่ ตัวละหนึ่งบาทอ่ะเออซึ่งไอสัตว์ตัวละหนึ่งบาทเนี่ยมันเก่งมากนะครับสำหรับ comp นี้นะ ระหว่างนี้ผมก็หา อืม หาซื้อลูกตาไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะทำขวดเพิ่มเนาะ เนี่ย ดูนะครับเขามีเขามีเคียวสองอันนะแล้วผมมีเคียวอันเดียว เนี่ยอันนี้คือความแตกต่างเนาะของคนที่เข้าใจ mechanic ของ Enoch กับคนที่ไม่เข้าใจเนาะถ้าเขาเอาไอ้ตัวเนี้ย มาชนมาชนตัวเนี้ยเขาจะมีโอกาสชนะเยอะกว่านี้นะครับ ตัว Enoch อะความโกงมันคือการปั๊ม soul นะมันปั๊ม soul ได้แบบ แรงมากนะครับอ่า แล้ว ด้วยความที่ mechanic มันเป็นการปั๊ม soul อะถ้าคนไม่เข้าใจ mechanic มันอะแล้วก็ไม่ยอมปั๊ม soul นะ ประสิทธิภาพมันจะหายไปเยอะมากๆนะครับ ประมาณนี้นะ ผมเอาอันนี้ด้วยนะผมอยากได้ buff นะครับแล้วก็ เอ่อ ดวงตาผมมีเยอะแล้วนะผมโลหาขิงดีกว่าอู้ได้ดีกว่าขิงอีกนะ ตัวเนี้ย เวลาตีนะมัน ฮิวตัวเองด้วยนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะค่อนข้างถึกนิดนึงอยู่แล้วนะ เราเจอโลนันนะครับ โลนันเนี่ยมีสะท้อนนะซึ่งก็น่ากลัวอยู่แล้วก็มีโล่ด้วยแต่ว่า หกร้อย เนี่ยครับคือแต่อาวุธของเราตีแรงมากๆอะครับเนี่ยพี่พี่จัดเมนริปเปอร์เราเนี่ยจัดไปคนเดียวนะเวลากี่วิเนี่ย ไอเวลาสิบแปดวินะจัดไป หนึ่งพันสองร้อย damage นะครับ ก็คือแล้วถ้าเขาได้ตีครั้งต่อไปนะครั้งต่อไปเขาจะตีประมาณแปดร้อยอะแล้วถ้าเขาได้ตีครั้งต่อไปนะเขาจะตีประมาณเป็นพันนะครับ <laughs> ซึ่งแบบ เออ หาไม่ค่อยเจอนะคือแบบ เอ่อคลาสที่สามารถจะทน damage เป็นพันได้นะ อุ้ย อ๋อผมพลาดเมื่อกี้มันจริงเจอนะ จริงเจอรูทผมพลาดจริงเจอรูทไปนะ แย่มาก มาก ลูกแก้วเนี่ยผมไม่แนะนำอู้ โอเคตาหน้านะครับเราจะฟูแล้วนะครับ <laughs> ตาหน้าคอปเราจะฟูแล้ว Enoch เนี่ยขอแค่มีของล้าง debuff สักหน่อยนะ
Boundary grows thin.
<laughs> โอ้โหแป๊บเดียวตายนะครับสำหรับโลนันของเราเนาะ ปกติเจอโลนันเนี่ยมันต้องยาวเวลามันต้องยาวกว่านี้นิดนึงนะครับยิ่งเรามีอาวุธชิ้นเดียวด้วยเนาะเออแต่ว่าอาวุธชิ้นเดียวชิ้นนี้ของเราเนี่ยมันก็จะโกงนิดนึงนะ อ่า โอเคตอนนี้เราก็ฟูมากๆนะครับ ฟูฟูฟูนะครับ เดี๋ยวผมจะโลนะครับว่าจะเจอดินเจ็ดป่าช้าอีกสักหน่อยไหมนะ อ่า เจอนะ สวยงาม เราเจอเมดไฟนะครับ แต่ของไม่ฟูนะครับ แบบนี้เราชนะชัวร์ๆนะครับ เมดไฟที่ของไม่ฟูเนี่ยเขา เขาฆ่าเราไม่ทันนะครับ แล้วเขาก็จะโดนพลังของเคียวเราแบบสับแบบโอ้โหสับแรงนะครับ เคียวเราโหดมากนะครับ เอ่อ จังหวะนี้นะครับ ผมก็จะ ทำสเกลอีกอันนึงนะครับ แล้วก็จะโล เอ่อ สองอันก็ได้ ผมขายตัว เออ ผมเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ เออ มันจะได้มีโอกาสโลเจอซอยเยอะขึ้นเนาะ เพราะว่านี่ไง อุ้ย แต่เต็มแล้วเปล่า เต็มแล้วนะ น่าจะวางได้ โอ้ได้อีกชิ้นหนึ่งพอดี น่า นี่นะครับ เกฟหยาดซอยนะครับ พอวางแล้ว <laughs> ก็เป็นรูป ไอ้เหี้ย อย่างชอบ พอวางเกฟหยาดซอยรอบตัวนี้นะครับ มันจะเป็นรูปหัวใจพอดีนะครับ เนี่ย สังเกตป่ะ เนี่ย เป็นรูปหัวใจ หัวใจแบบหัวใจจริงๆนะ หัวใจแบบ literally heart อ่ะ เออ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็พยายามวางให้มันให้บอร์ดแข็งที่สุดนะครับ เพราะมันเป็นราวสุดท้ายแล้ว เราน่าจะเจอของแข็งนะครับ เรามาดูกันนะครับ ศัตรูที่มีโล่เยอะขนาดนี้นะครับ เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการฆ่าเขานะครับ ปัง
Your soul for my collection.
โอ้โห สะใจจริงๆอ่ะ สิบเจ็ดวินะครับ ดูปริมาณ ดูปริมาณโล่ของเขาสิครับ โอ้โห โล่หนึ่งนะครับ โล่สองนะครับ โล่สาม แล้วโล่สี่ แล้วก็โล่ห้านะครับ แต่ผมก็ใช้เวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด วิเท่านั้นนะครับ ในการจัดการเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพช้าอีกทีนะครับ อ่า นี่นะครับ เนี่ย เวลาตีครั้งแรกมันจะตีช้าๆนะครับ แล้วมันจะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เห็นปะมันตีเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตีแรงขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกตีไม่เข้าเลยนะครับ แต่มันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ห้าร้อย ปัง
Wall may
แตกเลยนะครับ
reinforcing.
ถ้าศัตรูเลือดเยอะกว่านี้นะครับ ศัตรูจะรอดนะครับ แล้วเราจะได้ตีครั้งหนึ่งนะครับ แล้วครั้งนั้นก็จะตีเยอะกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็คือเป็น เป็นสายที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดของ Enoch ในตอนนี้นะครับ สำหรับ Enoch สายเคียวนะครับ อ่า ใครที่จะ ปั้น Enoch เนาะไปลงก็สามารถเล่นได้นะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้สายเคียวนี่มันโหดมากนะครับ ต่อให้คุณยังไม่ปลดล็อกเคียวนะ ต่อให้คุณยังไม่ปลดล็อกเคียว คุณ เคียวเคียวคุณยังไม่สุดอ่ะ คุณใช้เคียวขั้นหนึ่งขอย้ำคุณใช้แค่เคียวขั้นหนึ่งอ่ะ แล้วคุณเอา graveyard ซอยไปวางรอบๆอ่ะคุณก็ชนะได้นะครับสลับสลับตอนเวลแรกๆนะเออสลับตอนเวลแรกๆแล้วขนาดเวลหลังๆนะครับอ่าคุณใช้แค่แบบ ผมจำได้มันมีตาหนึ่งอ่ะที่ผม เนี่ย คุณใช้แค่ขั้นเนี้ยมันก็แรงแล้วนะครับมันอาจจะช้าหน่อยแหละแต่มันก็แรงเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ